สำหรับไตรมาสที่หนึ่งนะครับเราก็ประเมินว่าภาพรวมแล้วเนี่ยตัวของกำไรเนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตได้ year on year อย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าหลายๆตัวเนี่ยได้รับประโยชน์จากตัวของหน้าร้อนนะครับมีทิศทางของอากาศที่ร้อนขึ้นกว่าปีก่อนนะครับก็ยังมีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องนะครับส่วนปีนี้เราคาดนะครับภาพรวมหุ้นห้าตัวที่เรา cover เนี่ยจะมีการเติบโตในแง่ของกำไรประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year จาก หกจุดห้า พันล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสาม เป็น เจ็ดจุดหก พันล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
หุ้นเครื่องดื่มเป็นอีกธีมการลงทุนที่น่าสนใจนะครับในปีนี้เพราะว่าได้ประโยชน์จากการที่อุณหภูมิของเมืองไทยหน้าร้อนปีนี้ต้องเรียกว่าร้อนจัดตามที่กรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะร้อนสุดอยู่ที่ระดับ สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส วันนี้ประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุนจึงได้มีโอกาสเชิญคุณธนวิทย์บุญชูวงศ์รองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมาร่วมพูดคุยภาพรวมธุรกิจเครื่องดื่มผลการดำเนินงานและหาหุ้นเด่นที่น่าลงทุนครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ปีนี้ก็ต้องบอกว่าหน้าร้อนเมืองไทยร้อนสุดๆจริงๆนะครับ ซึ่งก็มีหลาย segment หลาย sector ที่จะได้แรงหนุนจากปัจจัยหรือว่าธีมธีมนี้โดยเฉพาะ sector เครื่องดื่ม ก็เลยวันนี้อยากชวนพี่หนุ่มมาอัปเดตนิดนึงครับว่าภาพการแข่งขัน ภาพธุรกิจของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มเครื่องดื่มมีการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ ถ้าเราดูการแข่งขันในตลาดเครื่องดื่มเนี่ยปกติแล้วก็เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับถ้าเราดูในแง่ของตู้แช่ต่างๆแม้ว่ากระทั่งในเซเว่นหรือว่าในร้านค้าที่เป็นโชห่วยต่างจังหวัดก็จะมีในแต่ละ category นะครับก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น Energy Drink ก็มีมากกว่าสามแบรนด์นะครับเขาเรียกว่ามีคู่แข่งค่อนข้างมากนะครับทีนี้ถ้าเราดูแต่ละกลุ่มนะว่าอย่าง segment ที่เป็น segment หลักๆนะครับอย่างตัวของ Energy Drink เนี่ยก็ภาพปีที่แล้วเนี่ยก็เห็นเห็นการเติบโตได้นะครับเพราะว่ามีการปรับราคาของผู้เล่นบางรายนะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยเติบโตการแข่งขันเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็คิดว่าจะมีการแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าแต่ละคนก็มุ่งเป้าที่จะชิงส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของทางโอสถสภาที่ก็มองเป้าว่าส่วนแบ่งการตลาดของเขาเนี่ยน่าจะขึ้นมาสัก สองเปอร์เซ็นต์ จากปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของคาราบาวเองเนี่ยก็คาดว่าจะ มีแผนที่จะฮิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ market share นะครับในแง่ของตัวของ volume ก็ คิดว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มีการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีคู่แข่งเจ้าใหม่ๆที่เข้ามานะครับอย่างตันพาวเวอร์ที่มีการเข้ามาทำตลาดในช่วงของเดือนสามที่ผ่านมานะครับก็คิดว่าการแข่งขันเนี่ยในแง่ของตลาดเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยน่าจะสูงขึ้นนะครับทีนี้อีกตลาดหนึ่งถ้าเป็นตลาดของที่เป็นชาเขียวนะครับ Ready to Drink Tea เนี่ยผู้เล่นหลักสองเจ้าเนี่ยคิดว่าการแข่งขันเนี่ยไม่น่าจะสูงมากนักนะครับเนื่องจากว่าแต่ละเจ้าเนี่ยมีกำลังการผลิตหรือโครงสร้างของการผลิตเนี่ยเป็นขวดคนละ segment กันนะคือคนนึงเน้นขวดสิบบาทอีกคนนึงเน้นขวดยี่สิบบาทนะครับก็น่าจะเป็นการเติบโตไปพร้อมกับตลาดที่เติบโตมากกว่านะครับทีนี้มันมีอีกตลาดหนึ่งที่เป็นพวก soft drink ที่เติบโตขึ้นมานะครับก็ตัวเนี้ยก็มีผู้เล่นหลายเจ้าเข้าไปนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นของทางโอสถสภานะครับเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Sparkling นะครับตัวนี้เพิ่ง launch เข้าไปนะคือตลาดตรงนี้แต่เดิมเนี่ยที่เป็นน้ำอัดลมเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับ Energy Drink เนี่ยประมาณสักสามร้อยล้านนะครับตอนนี้ก็เขามองเป้าห้าปีกันที่ประมาณสักพันล้านซึ่งเรามองว่ามันมันมีโอกาสมีศักยภาพนะครับในการเข้าไปทำตลาดตรงนี้แต่เดิมเนี่ยถ้าเราดูตลาดที่เป็นน้ำอัดลมเนี่ยคือหลายๆเจ้าเนี่ยเข้าไปแล้วก็มีตลาดที่เติบโตขึ้นครับตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น S curve ใหม่ของทางโอสถสภาได้นะครับถ้าดูในแง่ของกำลังการผลิตของแต่ละเจ้านะครับแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีกำลังการผลิตอยู่ใกล้ๆเคียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างคาราบาวก็อยู่ที่เจ็ดสิบโอสถสภาก็เช่นเดียวกันนะครับอิชิตันเนี่ยก็ run ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเซเป้เนี่ยก็ run ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นของปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวของโคโคโค่เนี่ยก็ run ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของน้ำมะพร้าวนะครับภาพรวมแล้วเนี่ยทุกเจ้าเนี่ยก็มีกำลังการผลิตที่ run ค่อนข้างสูงนะครับปีนี้ก็คาดว่าจะมีการขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับอย่างของอิชิตันเนี่ยก็น่าจะเข้ามาในช่วงของไตรมาสที่สี่นะครับ เซเป้เนี่ยก็จะมีกำลังการผลิตใหม่เพิ่มขึ้นในช่วงของต้นเมษายนนี้นะครับแล้วก็ตัวของโคโคโค่เนี่ยก็มีเพิ่มกำลังการผลิตช่วงปลายปีที่แล้วแล้วครับเพื่อรองรับนะครับภาพรวมเนี่ยก็จะมีแค่ทางโอสถสภาแล้วก็คาราบาวที่ไม่ได้มีการลงทุนหนักมากนักนะครับ
ถ้าเราดูในแง่ของผลประกอบการหุ้นเครื่องดื่ม อยากให้ช่วยวิเคราะห์โมเมนตัม quarter หนึ่งแล้วก็ประเมินหุ้นที่ cover อยู่ครับว่าทั้งปีนี้เราประเมินตัวเลขไว้ยังไงบ้าง มีอัตราการเติบโตเป็นยังไง
สำหรับไตรมาสที่หนึ่งนะครับเราก็ประเมินว่าภาพรวมแล้วเนี่ยตัวของกำไรเนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตได้ year on year อย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าหลายๆตัวเนี่ยได้รับประโยชน์จากตัวของหน้าร้อนนะครับมีทิศทางของอากาศที่ร้อนขึ้นกว่าปีก่อนนะครับก็ยังมีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องนะครับอย่างตัวอิชิตันเนี่ยตัวของ ตลาดชาเขียวเดือนมกราคมนะครับก็เติบโต ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็เติบโตได้ดีกว่าตลาดนะครับ ส่วนอีกหลายๆเจ้าเนี่ยก็มีทิศทางที่มี market share ที่เพิ่มขึ้นนะอย่างโอสถสภาแล้วก็มี การเพิ่มสินค้าใหม่อย่างไปอย่างคาราบาวก็ยังมีรายได้ส่วนเพิ่มจากตัวของเบียร์นะครับ อย่างตัวของเซเป้ก็จะเป็นการ run utilization rate ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามียอดขายที่เติบโตได้ทำได้ตามแผนที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็มียอดขายที่คิดว่าไตรมาสหนึ่งเป็นไตรมาสที่ดีอีกไตรมาสหนึ่งนะครับ ส่วนปีนี้เราคาดนะครับ ภาพรวมหุ้น ห้า ตัวที่เรา cover เนี่ยจะมีการเติบโตในแง่ของกำไรประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year จาก หกจุดห้า พันล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสาม เป็น เจ็ดจุดหก พันล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนหุ้นแนะนำของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวของอิชิตันนะครับ แล้วก็เซเป้นะครับ ในช่วงของครึ่งแรกนะครับ หุ้นทุกตัวใน coverage เราเนี่ยเป็นคำแนะนำซื้อนะครับเอ่ออย่างคาราบาวแดงเนี่ยราคาเป้าหมายที่ แปดสิบ บาทนะครับ ส่วนโอสถสภาเนี่ยราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับระยะสั้นเนี่ยเห็นโมเมนตัมที่ดีของ Market Share ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อิชิตันเนี่ยเราก็ target ไว้ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ ตัวของเซเป้เนี่ยเราก็เพิ่ง up ปรับคำแนะนำขึ้นนะครับ เป็นราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็เห็นโมเมนตัมที่ดี แล้วก็มีแนวโน้มที่เติบโตได้ดีได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตัวของที่เป็น ตลาดในภูมิภาคตัวของยุโรปเนี่ยปีนี้ก็คิดว่าน่าจะได้อานิสงส์เชิงบวกจากการจัดโอลิมปิก แล้วก็จัดฟุตบอลยูโรในในในตัวส่วนนี้ด้วยนะครับ ส่วนโกโคโค่เนี่ยเราก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้า บาทนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถ้าดูแผนของผู้บริหารเนี่ยก็จะมีupside จากเราและ consensus ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ยังมียังมีโมเมนตัมเชิงบวกนะครับ
เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เรามีการ forecast ไหมครับว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดกระตุ้นในระบบเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน
ถ้าเราดูตัวเลขจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ เม็ดเงินในช่วงของสงกรานต์เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม แสนถึง หนึ่งจุดสี่ แสนล้านนะครับ ถ้าเราดูตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าตัวเลขท่องเที่ยวเนี่ยจะอยู่ประมาณสามล้าน ถ้าเดือนมกราเนี่ยเราเห็นสามล้านแล้วนะ สักเดือนเมษาเนี่ยอาจจะหย่อนๆหน่อยนะครับ แล้วก็รายจ่ายนักท่องเที่ยวต่อหัวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น สี่ สี่ถึงห้าหมื่นนะครับ
ครับ
ถ้าคูณกันเนี่ยมันก็จะประมาณ แสนห้าหมื่น ล้านนะครับ ก็ในประเทศอีกประมาณสักเกือบเกือบสิบล้านคนนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน อะไรเงี้ยครับ ก็มันก็มีคิดว่าอยู่ในเลนส์ประมาณสัก อ่า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า แสนล้านบวกลบนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มธนวิทย์มากๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ฝากติดตามรายการประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุนได้ทุกวันจันทร์เวลา สองทุ่ม ทาง Facebook YouTube และ TikTok ของประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ